อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์พวกเรากลุ่ม Coffee Pot All in One ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่ง
สวัสดีครับ ผมชื่อนายฟอดีมะมัดเลขที่ หก ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรวยด้าบูหลังเลขที่ สิบหก ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายยุทธนานาหูเลขที่ สิบเจ็ด ครับ
สวัสดีครับ ผมนายณภัทรนวลลงเลขที่ สิบแปด ครับ
ครับ ผมนายศักดิ์นรงค์ลิมเซ้งเลขที่ สิบเก้า ครับ
สวัสดีครับ ผมนายณัฐวัฒน์จอมแก้วเลขที่ ยี่สิบ ครับ
นะครับ ผมชื่อภูวนายสมุมาเลขที่ สามสิบเจ็ด ครับ
สวัสดีครับกับผมนายมารุตเลขที่ สามสิบแปด ครับ
เอาละครับนี่ก็คือวัสดุอุปกรณ์ที่จะทำนะครับผม หนึ่งนะครับคือปูนพลาสเตอร์ สองคือเครื่องชั่งไว้ชั่งปริมาณนะครับ
ชนิดที่สามก็จะเป็นกากกาแฟนะครับ แล้วก็จะเป็นน้ำเปล่า ครับ
ต่อมานะครับก็จะเป็น ที่ร่อนนะครับ แล้วก็กะละมัง เอาไว้ผสมกันนะครับ แล้วก็ ถัง เอาไว้เป็นใช้เป็นแทนแม่พิมพ์นะครับผมครับ
ขั้นตอนแรกนะครับก็คือเราจะ ชั่งกากกาแฟนะครับในปริมาณ หนึ่งพัน กรัมครับ โดยกากกาแฟที่เราชั่งนะครับเราจะต้องทำการร่อนก่อนนะครับ นี่นะครับก็คือกากกาแฟหลังจากที่เราร่อนครบ หนึ่งพัน กรัมแล้วนะครับ
ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะนำปูนปลาสเตอร์นะคะ มาใส่ลงผสมกันใน ภาชนะที่เราเตรียมไว้นะคะ โดยปริมาณ สองพัน กรัมค่ะ
ครับ
ไปแล้วนะ โดยปูนปลาสเตอร์หนึ่งถุงนะคะ จะมีปริมาณอยู่ที่ หนึ่งพัน กรัมนะคะ
แล้วก็เราได้ใส่ไปสองถุงนะครับ ในสูตรนี้นะครับเราจะเป็นเราจะทำในสูตรที่กากกาแฟปริมาณ หนึ่งต่อ สอง กิโลกรัมก็คือกากกาแฟหนึ่งกิโลกรัม
แล้วก็ปูนปลาสเตอร์อีกสองกิโลกรัมค่ะ
ครับเมื่อได้ที่แล้วเราก็ผสมเลยนะครับ
ผสมให้เข้ากันนะคะ
ครับ หลังจากที่เราได้ผสมเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะเข้าเป็นเนื้อเดียวกัน หลังจากนั้นเราก็จะเติมน้ำลงไปครับ เติมน้ำเลยครับ
ครับผมตอนนี้ผมจะเติมน้ำแล้วนะครับ เห็นไหมครับผมเติมน้ำแล้วครับตอนนี้ เอาอีกไหมครับคุณมารุต
ปีครับผม
ได้ครับผม
ได้แล้วครับ
โอ้ได้เลยครับโอ้
ครับหลังจากที่เราได้ผสม กับน้ำแล้วมันก็จะเข้ากัน หลังจากนั้นก็จะทำยังไงต่อครับ
ดังนั้นนะครับเราจะเอาท่อ พี วี ซี นะครับอัดลงไปนะเพื่อที่จะให้เป็นรูปร่างของ กระถางนะครับ
หลังจากนั้นเราก็ ปล่อยทิ้งเอา
หลังจากนั้นเราก็จะปล่อยทิ้งหรือตากให้มันแห้งนะครับ แล้วเราก็จะมาแกะแม่พิมพ์ออกนะครับผม
ตอนนี้นะครับกระถางของเราก็แข็งแล้วนะครับต่อไปก็เป็นขั้นตอนในการแกะกันนะครับมาดูกันว่าเราจะแกะได้ขอผู้ช่วยหนึ่งคนครับ แล้วก็เราต้องแกะ ตัวของท่อ พี วี ซี นี้ออกนะครับ นี่ครับเป็นเราแกะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้กระถางของเราก็อยู่ในรูปที่ว่าสวยงามแล้วนะครับเรามาดูผลิตภัณฑ์กันนะครับ นี่นะครับ นี่คือผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย